สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะ วันนี้ย่ามี นางไหมมาอวดนะคะทุกคน คือ ตอนที่ย่าได้มาน่ะ หน่อนิดเดียวจะรอดไม่รอดนะคะ มีตัวนี้ค่ะ เนี่ย ย่าได้มาแล้วย่าก็มาเลี้ยงไว้นะคะ ดูสิคะ คือแบบ แตกออกมาเต็มเลยอะค่ะ อันนี้คือล็อตที่2แล้วนะคะ ที่น้องแตกออกมาค่ะ อันนี้ล็อตแรกนะคะ นี่ล็อตแรกเนี่ยกำลังสวยๆ แล้วก็มีแตกออกมาด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ สวยมากน้องสวยมากเลยเนี่ย น้องแตกออกมา ก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบ่งให้เพื่อนเพื่อนไปเลี้ยงก็มีนะคะ คือล็อตแรกอ่ะจะได้ประมาณ 5 5 5 6 5 6ได้ 5 6หน่อได้เนาะ ย่าตอนแรกเพื่อนขอย่าก็เลยแบ่งให้อะค่ะ แบ่งให้แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าไหนๆก็ แบ่งออกมาแล้วเนาะ ย่าก็เลยแยก ออกมาดูสิคะ แยกออกมา เนี่ย แยกออกมา แล้วทีนี้นี่คือล็อตใหม่ค่ะ ล็อตใหม่ เนี่ยนะคะล็อตใหม่คือแบบสวยมาก ย่ายังไม่ได้แยกเหมือนกัน ดูสิคะ ภูมิใจมากเลย สวยมาก สวยนางไหมนี่สวยจริงๆ ย่าชอบมากเลย ย่าเลี้ยงไว้ตอนนี้ มีหลายคนค่ะมาถาม แต่ย่าก็ยังไม่ได้แบ่งเนาะ ก็เก็บเอาไว้ชมก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ย่าก็มี นางไหมสวยๆมาให้ทุกคนดูเนาะ แตกหน่อมาเต็มเลย ดูสิสวยมาก พอน้องแทงหลอดออกมาก็จะ กัดสีเลยนะคะ ก็จะสวยมาก ดูสิคะ ดูค่ะดูสวยมากเลยน้องกำลังกัดสี อย่างนี้กัดสีสวย น่าจะแทงออกมาน่าจะ5 5 6 1 2 3 4ประมาณ4สวยมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ